เดี๋ยวนี้เขา12จะ12แล้วอีก3
ใช่แล้ว
ปีคุณก็จะต้องมีเขาก็ต้องมีความรักแล้วนะ คุณเตรียมใจไว้ยังว่าถ้าลูกแบบจะมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรที่คิดว่า
ก็โอเคใช่ไหม
คือถ้าจะมีความรักก็มีความรักในแบบที่
ตามวัยเขาอย่างเงี้ย
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบมีเหตุมีผลในเรื่องของความรักอะฮะ
ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ติ๊กว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขารับรู้ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมและโลกภายนอกได้อย่างรวดเร็วเร็วกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่ามันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด
ค่ะ
คือติ๊กไม่ได้เป็นพ่อที่แบบเราพยายามเราตกลงกับตัวเองไว้เลยว่าเฮ้ยติ๊กจะไม่เป็นพ่อที่ใช้อารมณ์ดุด่าว่ากล่าวลูก ติ๊กจะไม่ตีลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่บางทีมันอดไม่ได้ <laughs> ไม่น้อยมากน้อยมาก
อ๋อเหรอ น้อยมากใช่ไหม
น้อยมาก
ติ๊กสนิทกับคนไหนอะ
ก็ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่
แล้วคนไหนเหมือนติ๊กนะคนโต
มันเหมือนคนละแบบมันแบบ
แบ่งกัน
มันแยกชิ้นกันมาค่ะแยกชิ้นกันมา
เหรอคะเดี๋ยวนี้เขา12จะ12แล้วอีก3
ใช่แล้ว
ปีคุณก็จะต้องมีเขาก็ต้องมีความรักแล้วนะ คุณเตรียมใจไว้ยังว่าถ้าลูกแบบจะมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรที่คิดว่า
ก็โอเคใช่ไหม
คือถ้าจะมีความรักก็มีความรักในแบบที่
ตามวัยเขาอย่างเงี้ย
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบมีเหตุมีผลในเรื่องของความรักอะฮะ
ค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ติ๊กว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยเขารับรู้ในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมและโลกภายนอกได้อย่างรวดเร็วเร็วกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่ามันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด
ค่ะ
บางทีเราในสิ่งที่เขาดูในสิ่งที่เขารู้เนี่ย เราอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องค่อยๆคุยกับเขาเยอะๆทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และก็มันต้องสร้างให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันนะครับ ไม่ใช่แบบเราเป็นพ่อแล้วก็ลูกคือมันคือต้องไม่มีสเปซอะครับ มันคือแบบให้เขารู้สึกว่าสนิทกับเรา
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับเราได้ทุกเรื่องเราก็แบบเฮ้ยมาเลยโอเคมีอะไรนะไหนแบบพ่ออยากรู้ทำไมไม่บอกพ่อล่ะอะไรเงี้ยครับ
เราพูดถึงความสุขของติ๊กอะค่ะตอนนี้ความสุขของติ๊กคืออะไร
ความสุขของติ๊กก็คือติ๊กได้ทำในสิ่งที่มันมีความสุข แล้วก็ติ๊กก็ อยากจะเห็นสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยเนี่ยเขามีความสุขเพราะมัน reflect ต่อกันนะครับ action เท่ากับ reaction มันคือโมเมนตัม
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอ ใครที่เรารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขหรือ toxic อะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่มีความสุขหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสริมสร้างบรรยากาศดีๆการปรับความเข้าใจดีๆต่อกันเนี่ยติ๊กว่าอันนี้คือสิ่งที่เราควรทำตั้งแต่เริ่มต้นกัน ค่ะ
งานแสดงยังเป็นความสุขของติ๊กอยู่ไหม
ยังเป็นความสุขของติ๊กอยู่ค่ะเพราะต้องบอกว่าเพราะอาชีพการแสดงของติ๊กเนี่ยครับที่ทำให้ติ๊กมาถึงทุกวันนี้ได้
มาถึงทุกวันนี้ได้ทุกคนคิดถึงติ๊กคิดติ๊กต้องห้ามรับงานน้อยๆนะคะ
ค่ะ
รับให้มันเยอะๆหน่อยเราจะได้เห็นคุณบ่อยๆ
ทองประสมก็เช่นเดียวกันนะฮะ บอกติ๊กแล้วก็บอกตัวเองด้วย
เรา อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้ไม่กวนติ๊กแล้ว
ด้วยความยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณเพราะรู้ว่าติ๊กเนี่ยเป็นคนที่จะทำอะไรจะเคลื่อนไหวหรือจะตัดสินใจทำอะไรอะติ๊ก ก็คือคิดแล้วแล้วก็ต้องอินหรือรู้สึกกับสิ่งนั้นแล้ววันนี้คุณเลือกที่เดินมานั่งคุยกับเราในรายการแพรวทอล์กเราขอบคุณมากสำหรับเวลาที่คุณให้เรานะคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทองประสม
พวกเราคิดถึงติ๊กอยากให้ติ๊ก ทำการแสดงให้เราได้ชื่นใจอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ
คุณมาแสดงกับผมสิ
ได้สิครับ
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> เรื่องอะไรดีคุณปู่ซุปซ่าคุณย่าเซ็กซี่เจอกันค่ะเรื่องหน้าขอบคุณนะคะ
ค่ะ